ทุกคนครับ ภรรยาผมมาแล้วครับ ที่รัก ที่รัก คุณเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ขอตัวพัดกลับเข้าบ้านก่อน ภูเมธ จัดการต่อด้วย ครับผม
ดีนะ ไม่มีใครเป็นอะไร
คุณคงตกใจมาก ไม่มีอะไรแล้วนะ
แต่ว่า ถ้าคุณทามไม่ได้มาช่วย พัดก็คงจะ
เอาไว้ผมจะไปขอบคุณเขาให้เองแล้วกันนะ ส่วนงานวันนี้ผมว่ายกเลิกไปก่อนนะพัด เกิดเรื่องแบบนี้แล้วคงสนุกต่อไม่ได้แล้วแหละ คุณอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมผมจะได้ออกไปบอกแขกข้างนอกก่อน
ได้ค่ะ
ไม่น่าเกิดเรื่องขึ้นเลยเนาะ งานกำลังสนุกแท้ๆ อยู่ดีๆก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาได้ ได้ยินว่า พักนี้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอเหรอ งั้น ดื่มน้ำหน่อยนะ จะได้รู้สึกดีขึ้น
ฉันไม่ได้เป็นอะไร เธออยากจะพูดอะไรกันแน่
ฉันก็แค่ห่วงเธอ ทำไมต้องทำเหมือนไม่พอใจด้วยอะพัด อย่างน้อย เราก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันก็ต้องเป็นห่วงเธอบ้างสิ อยากได้อะไรร้อนๆไหม ฉันไปหาให้ ทำอะไรของเธออะ
ทำไมเธอถึงรู้ว่า พักนี้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับฉัน ไหนเธอลองบอกฉันมาสิ ว่าเธอรู้อะไรบ้างอะฮะ หรือว่า เธอเป็นคนส่งรูปนั้นมา หรือว่าผู้หญิงในรูปนั้นเป็นเธอกันแน่
เธอพูดบ้าอะไรของเธออะพัด
พัด ใจเย็นก่อนนะ เกิดเรื่องอะไรเหรอ
นี่ฉันจะขอแค่ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ